นานๆได้เห็นทีนะครับ รถจักรบำรุงทางนะครับ รบนศูนย์สามเก้านะครับกำลังจะ เดินตัวเปล่านะครับ เข้ารถไฟสายตะวันตกนะครับ กาญจนบุรี กำลังลอดสะพานเกือกม้านะครับ ชุมชน บ้านดงยางนะครับ เสียงเงียบมากเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวแยกขวามือนะครับ เข้ารถไฟสายตะวันตกกาญจนบุรีนะครับ สำหรับเจ้ารถจักรบำรุงทางนะครับรบนศูนย์สามเก้านะครับ เสียงหวีดสนั่นเลยครับ เดี๋ยวจะแยกขวาตรงพุ่มไม้นะครับ เข้าสายกาญจนบุรีนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ